ก็สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้ลมแรงนะครับผมไม่ได้ออกหมายนะครับลมฟังเสียงลมอะ <laughs> ไม่ได้ออกหมายวันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ความรู้นะครับผมอย่างหัวข้อแหละครับหลายคนอาจจะสงสัยเห็นภาพปกคลิปนะครับว่าทำไม ลูกดอกแบบนี้ที่เคยใช้กันทำไมถึงกากบาทว่ามันห้ามใช้เดี๋ยววันนี้อธิบายให้ฟังครับว่าทำไมถึงไม่อยากให้ใช้นะครับผม ก่อนอื่นเรามารู้จักลูกดอกหน้าไม้ยิงปลาก่อนนะครับผมว่า ลูกดอกเนี่ยออกแบบมาส่วนประกอบสำคัญของมันเลยก็คือ มันต้องมีที่เงี่ยงหลังนะครับผมสำหรับเกี่ยวเชือกลูกดอกนะครับผมแต่ก็จะมีลูกดอกอยู่บางประเภทสำหรับรางสไลด์ที่เขาไม่ได้ทำมา เงี่ยงสำหรับเกี่ยวเชือกมาครับเขาจะมีตัวดันส่ง คล้ายๆไอ้คอสโบของหน้าไม้ของฝรั่งนะครับผม แต่ว่าโดยพื้นฐานหลักๆที่เราเห็นทั่วไปจะต้องมีเงี่ยงหลังอย่างหนึ่งละต้องมีเงี่ยงหลังแล้วก็จะมีลูกดอกอีกประเภทหนึ่งก็คือมีเงี่ยงหน้านะครับผม ทีเนี้ย โดยหลัก นะครับผมเงี่ยงเนี่ยมันจะมีอยู่ฝั่งเดียวนะครับผม อีกฝั่งตรงข้ามมันจะไม่มีมันจะไม่เหมือนลูกธนูครับเพราะฉะนั้นความสมมาตร ทางด้านซ้ายด้านขวามันจะไม่เหมือนลูกธนูนะครับผม ทีเนี้ยปัญหาของมันก็เลยจะเกิดขึ้นนะครับผมเวลาที่มันมีเงี่ยงอยู่แค่ด้านเดียวเวลาที่มันลงน้ำนะครับผมหลายคนจะเจอปัญหาก็คือลูกดอกฉลับบ้างลูกดอก ไปไม่ตรงบ้างฟาดน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันครับเพราะว่าอะไร เดี๋ยวมาดูตัวนี้แล้วกัน ตัวเจ้าปัญหา ลูกดอกนะครับผมพอมีเงี้ยงอย่างเงี้ยยิ่งเราทำเงี้ยงสูงนะครับผมมันก็เหมือนคนกระโดดน้ำแล้วกางแขนลงนะฮะ มันก็ต้านน้ำธรรมดานะครับผมมันเป็นเรื่องปกติครับมันไม่มีหรอกครับว่าเงี้ยงยิ่งสูงยิ่งลงน้ำดีไม่มีนะครับผม ก็เลยลูกดอกที่เงี้ยงสูงๆอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยแนะนำ หลายคน มีความเข้าใจว่า เงี้ยงยิ่งสูงเวลามันทะลุปลาไปปุ๊บแล้วมันจะไม่ถอนใช่ไหมครับหลายคนคิดอย่างนั้นใช่ครับประโยชน์ของมันก็มี แต่ว่าโทษของมันก็มีเดี๋ยวซูมมาใกล้ๆ ไอ้ตัวเนี้ย ที่ไม่อยากให้ใช้เงี้ยงประเภทนี้นะครับผมสำหรับลูกดอกประเภทนี้ เพราะว่าด้วยปลายเงี้ยงที่แหลมเนี่ย มันจะเกี่ยวมือเรานะครับผม มันจะเกี่ยวมือหลายคนโดนแล้วนะครับเนี่ย เงี้ยงหน้าหลังนะครับผมอันตรายนะครับผมเนี่ยเวลาที่เราใส่ไปสมมุตินี่เป็น หน้าไม้ของเราอุ้ย ขอโทษด้านบน accident สมมุติเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยเราไม่ได้ขึ้นยางนะยังไม่ต้องพูดถึงการขึ้นยางบางทีเรา จับหน้าไม้อย่างเงี้ยแล้วจังหวะเรามัวแต่มองปลาแล้วลูดลงเงี้ยครับ ปึ๊บเนี่ยฮะมันจะแทงนิ้วตรงนี้ฮะหลายคนจะโดนประจำครับสำหรับเงี้ยงสูงๆแหลมๆเงี้ยฮะ เนี่ยอันตรายครับ นะ เงี้ยงแบบนี้ก็เลยไม่แนะนำให้ใช้นะครับผม แบบนี้สูงๆนะครับผม คือถ้าเกิดว่าเราอาจจะไปซื้อ หางานตลาดมาแล้วไปเจอเงี้ยงสูงอย่างเงี้ย ก็พยายามแต่งลงอย่าให้มันมีคมนะครับทั้งหน้าทั้งหลังมันไม่ได้มีความจำเป็นนะครับผมไอ้แหลมๆเนี่ยเพราะว่า แทนที่จะมีประโยชน์กลับจะเป็นอันตรายกับคนใช้นะครับผมมันไม่ได้เหมือนกับตะขอเบ็ด นะครับที่แบบเกาะปากปลาที่แบบแหลมๆถึงมีประโยชน์นะครับในทางอีก ในอีกทางหนึ่งก็คือ ถ้ามันเกาะเนื้อปลามันก็ฉีกได้แหลมๆคมเนี่ยมันเกาะเนื้อปลาแล้วมันก็ทำให้เนื้อฉีกแล้วก็ลูกถอนได้ มันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยสูงๆแล้ว มันจะล็อกปลาเวลายิงทะลุนะครับ ก็ นี่ ก็เลยแนะนำเป็นเงี้ยงที่แบบไม่คมอย่างนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะโดนมือไม่เป็นไรฮะเงี้ยงหลังเนี่ยหน้าที่ของเขาเอาไว้เกี่ยวเชือกเฉยๆไม่จำเป็นต้องทำแหลมนะครับผมนี่ ทำเป็นทู่ๆไว้อย่างนี้หน้าเหมือนกันนะครับผมเพราะถ้ามันทะลุผ่านปลาไปแล้วอย่างเงี้ยเงี้ยงมันไม่คมมันก็ไม่เกาะเนื้อปลาฉีกนะฮะ มันก็ไม่ถอนนะฮะ ยิ่งเงี้ยงสูงมากก็ยิ่งไปเปิดบาดแผลมากก็ยิ่ง ถอนเร็วนะอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถอนนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับผมพยายามดูเงี้ยงตัวนี้อย่าคมนะฮะ วิธีเลือกลูก สำหรับหลายคนก็ อยากจะ ใช้เงี้ยงสูงเพราะกลัวปลาถอนมันก็มีลูกประเภทนึงก็คือเงี้ยงพับนะครับ ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่อยากอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากได้เงี้ยงสูงแต่ว่ากลัวอันตรายเงี้ยมันก็เลยเกิดเงี้ยงประเภทนี้ขึ้นมานะครับ เวลายิงลงน้ำมันไม่ต้านน้ำเพราะเงี้ยงมันพับลงไปแต่เวลาที่มันทะลุปลาปุ๊บ พอเวลามันโดนปุ๊บเงี้ยงมันจะเปิดครับ แล้วมันก็จะไม่ถอน เงี้ยงประเภทนี้ก็เลยเป็นทางเลือกนะครับสำหรับหลายๆคนที่อยากได้เงี้ยงสูงแต่ไม่อยากโดนเกี่ยวมืออย่างนี้นะครับผม เงี้ยงพับก็เลยเป็นคำตอบนะครับผม แล้วทีนี้คำถามก็คือลูกประเภทไหนลงน้ำดีนะครับผมอย่างที่ได้เกริ่นไปต้นคลิปนะครับผมมันเหมือนคนที่กระโดดลงน้ำนะครับเคยดูนักกีฬาโดดลงน้ำไหมเขาพยายามที่จะทำมือให้แบบเรียวที่สุดเพื่อให้ลงน้ำได้ดีสุดก็เหมือนกันครับลูกดอกนำมายิงปลาเงี้ยงยิ่งต่ำยิ่งลงน้ำดีอย่างเงี้ย ลูกที่มีเงี้ยง หลังแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย จะลงน้ำดีโอกาสจะฉลับจะน้อยกว่าลูกที่มีเงี้ยงอย่างนี้นะครับผม จะมีลูกที่มีเงี้ยงเนี้ยโอกาสฉลับสูงกว่าลูกที่แบบไม่มีเงี้ยงไอ้ลูกเงี้ยงเดียวอย่างนี้นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่า ตัวเงี้ยงเนี่ยมันเหมือนเราไปติดหางเสือให้มันนะครับผมยิ่งใครไปทำเงี้ยงสูง เงี้ยงแบนเงี้ยงตั้งมากอย่างเงี้ยครับโอกาสที่มันเหมือนหางเสือลงน้ำปุ๊บมันก็ ฉวัดเฉวียนได้นะครับผมหลายคนก็เลยเจอปัญหา ให้ใครที่ยิงแล้ว ลูกดอกฉลับก็ให้มาดูที่เงี้ยงของเราเป็นหลักครับถ้าเงี้ยงสูงๆอ่ะใช่เลยครับผม นั่นแหละฮะที่ทำให้ลูกดอกลงน้ำฉลับครับผม ส่วนการเลือกใช้ลูกดอกนะครับผม ก็ แล้วแต่ชนิดของปลาที่เรายิงนะครับผม อย่าง ลูกเงี้ยงเดียวอย่างเงี้ยผมก็ไว้ยิงปลาผิว ปลาช่อนปลานิลปลาไซส์ไม่ใหญ่มากส่วนถ้าจะไปยิงปลาผุดอย่างเงี้ยครับปลาใหญ่ๆเงี้ยที่เรากลัวมันถอนก็ไปใช้เป็นเงี้ยงพับยิงสวาย ยิงตองกายอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเงี้ยงพับนะครับผม ส่วนเงี้ยงประเภทนี้ก็ยิงได้ทั่วไปนะครับผมความแตกต่างของหัวนะครับผม เดี๋ยวมาดู ของหัวพอกอย่างตัวนี้พอก4เซนตัวนี้พอก7เซนตัวพอกเยอะกว่าเนี่ยหัวน้ำหนักหัว จะเยอะกว่าครับเวลาลงน้ำลึกอย่างเงี้ยมัน จะลงได้เร็วกว่าลูกอย่างนี้นะครับผมพอกนิดเดียวนะครับผมแต่ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนี้ยิงไม่ได้นะครับผมยิงได้เหมือนกัน เพียงแค่ว่าลูกที่มีน้ำหนักหัวมากกว่าก็จะลงน้ำ ได้เร็วกว่านะครับในสำหรับเรายิงปลาผุดหรือปลาที่ยิงน้ำลึกนะครับลูกหัวหนักๆช่วยได้ครับ โอเคก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมสำหรับนะที่เคยถามเข้ามาว่าเอ้ยต้องเลือกใช้ ลูกดอกยังไงครับผมมันมี รายละเอียดปลีกย่อยครับเช่นเราใช้สายใหญ่อย่างเงี้ยผมสายใหญ่ ทีเนี้ยน้ำหนักของสายมันเยอะเราจะไปใส่ลูก30ลูก4มิลยาว30เซนหรือ35เซนเบาๆอย่างเงี้ยมันก็น้ำหนักของลูกมันก็จูงสายใหญ่ๆไม่ไหวใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกอาจจะเลือกเป็นลูก 4.5 นะครับผม 4.5 4.2 ที่มีน้ำหนักหน่อยหรือหัวหนักๆหน่อย เพื่อให้น้ำหนักของลูกจูงสายใหญ่ๆได้นะครับผม ก็มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างที่บอกนะครับผมส่วนถ้าเป็นสายเล็กก็อาจจะไม่ค่อยซีเรียสสาย60ปอนด์80ปอนด์อย่างเงี้ยฮะลูกสั้นๆก็อาจจะ ก็สามารถจูงสายได้นะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันนะผม เทคนิคมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับแต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับผมอย่าลืมนะฮะ นี่อยากเตือนนะครับผม ลูกประเภทนี้ใช้ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องของเงี้ยงเนี่ยฮะให้ระวังครับผมอย่าใช้ลูกที่มีเงี้ยงแหลมๆเนี่ยมันจะทิ่มมือเอานะครับอันตรายนะโอเคครับสาระดีๆจากต้อมฟิชออนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขายของนะ อันนี้พอก 7เซน ยาว40เซน 4.2 ลูกละ
65
65อันนี้60อันนี้เท่าไหร่
45
45ถ้าเป็นเงี้ยงพับ
140 ไม่รวมส่ง
140 นะครับ
มีราคายกโหลนะคะ
ราคายกโหลก็จะถูกลงนะครับผม
ราคายกโหลจะถูกลง
นี่ อันนี้ก็งานเตรียมรอส่งลูกค้านะครับผม อีกเยอะอยู่นะฮะผมยังไม่ได้มาโชว์ <laughs> ไป ทำงานกันต่อ บาย